สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ ชื่นชมนางเอกคนดังสวยใจบุญเป็นนางฟ้าของน้องหมาจรจัด ไม่แปลกใจเลยว่าใครๆก็ต่างพากันหลงรักนางเอกสาว พิมพิมประภา เพราะเธอคนนี้นอกจากความสวยแล้วเธอยังใจบุญ เมื่อล่าสุดพิมได้บุกถิ่นนอกหมาจรจัดเพื่อเลี้ยงอาหารเม็ดน้องหมา โดยเธอได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆที่เข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมาก คุณทิมสวยน่ารักยังใจบุญอีกด้วยกดหัวใจเลยครับ สวยทั้งภายนอกและจิตใจเลยงับ นางฟ้าของน้องหมา เป็นคนสวยไม่พอจิตใจดีไปอีก